ลูกค้าขอรายงาน Audit ลูกค้าอยากมั่นใจว่าเธอได้ทำตามมาตรฐาน ISO มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของกฎหมาย เอ ไอ เธอก็เลยเข้าไปในเว็บว่าแบบเออ ISO พวกน้องพวกนี้มีให้ฉันโหลดเป็น template จะได้แบบเข้ามาเช็คเป็นรายงานไหมอะไรอย่างเงี้ย สมมติฉันยังไม่ได้มานั่งมีมีตังค์จ้าง auditor อะไรอย่างเงี้ย แต่คนก็มันไม่มีอะไรฟรีๆค่ะ แม้แต่กฎหมายกันจริงๆ เช่นกฎหมาย อี ยู อย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไหนอะซอสที่ฉันจะอ่านได้ทั้งหมด หรือมี template ให้ฉันเอามาใช้กับองค์กรฉันได้เลยกับบริษัทฉันได้เลยล่ะลูกค้าฉันจะเอาตอนนี้วันนี้อะเออ แต่เธอรู้ไหม เธอใช้ เอ็ม สามหกห้า ไหมบริษัทเธอ มันมาฟรีๆนะคะกับ เอ็ม สามหกห้า เออเคยหัดเข้าไปไหมคะ purview dot microsoft dot com รู้ไหมคะว่า Microsoft Purview เนี่ย จริงๆอ่ะคนก็ใช้กันในแง่ของ Data Security ใช่ไหม แต่คนมักจะลืมว่าฟีเจอร์หลักของเขาคือเรื่องของ Compliance นะคะแฟนคลับ จี อาร์ ซี Governance ทั้งหลายแหละนะคะ ที่แบบโดนลูกค้าโดน Regulator โดนหน่วยงาน สารพัดอย่าง ทั้งในประเทศตอนนี้ก็กำลังคุกรุ่นอยู่ใช่ไหมดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเธอปฏิบัติตามกฎหมายนี้มาตรฐานนี้มาตรฐานนี้หรือเปล่า นี่เขาเนรมิตมาให้เธอเรียบร้อยแล้วแม้แต่กฎหมายใหม่ มาตรฐานใหม่ ISO ISO เกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะ คนถ้าเกิดใช้ อี ห้า คุณได้พรีเมียมฟรีตั้งสาม template แบบนี้นะนะคะ สามารถเอาไป implement เป็น assessment วิเคราะห์กับ Service ที่อยู่บน Cloud อยู่บน collaboration platform ที่คุณใช้งานกันทุกวันทุกวันนะคะ อย่าง เอ็ม สามหกห้า ได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้แบบว่าระดับ อี ห้า มันก็มี template ฟรีที่เป็นของ Microsoft ที่คุณควรจะกดใช้กด run assessment ตลอดว่าแบบเออเธอทำได้ถูกต้องไหมมีขั้นตอนหรือมี control ไหนที่คุณไม่ได้ implement ตามมาตรฐานแล้ว มันทำให้สกอร์มันตกไหมอะไรไหม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในแง่ของ compliance ทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราใช้งานบนระบบ cloud นี่ฉันไม่ได้มาขายของนะ เออ มันเป็น share responsibility และ Microsoft เขาก็ มีการลงคะแนนให้คะแนนที่แบบ ชัดเจนนะว่าเนี่ยคือฝั่งของ Microsoft คะแนนที่ Microsoft อ่ะจะทำให้มันได้มาตรฐานของฝั่งเขาฝั่งเขา และมี control ที่คุณควรจะต้อง implement ของคุณเนี่ยในฝั่งเรานะคะ มันพร้อมกับพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่แบบว่าให้คุณสามารถกดเข้าไป พร้อมโพยอะว่าแบบจะทำให้ได้ control นู้น control เนี้ยคือต้องกดอะไรบ้างยังไงบ้าง พร้อมให้คุณกด run แต้ม verify ในแต่ละ control ว่าแต่ละ control เนี่ยมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน มีแต้มมากน้อยขนาดไหนที่ทำให้มาตรฐานเนี้ยมันผ่านเกณฑ์นะคะ เป็นรายงานสวยงามสำเร็จรูปเนาะของที่แบบว่ามันมันมาให้คุณอยู่แล้วอะแทนที่คุณจะต้องไปนั่งแบบไปหาเอง แถมหาแล้วต้องไปกดซื้อด้วยไปอะไรด้วยมันไม่ได้แบบ เออมันไม่ได้ฟรีนะคะ แต่เขาจัดมาให้เธอฟรี โดยที่คนอาจจะไม่รู้ว่าเออมันมามันมาพร้อมกับสิ่งที่คุณใช้กันอยู่แล้วเนี่ยไอ้ประเด็นว่ามันมาพร้อมกับสิ่งที่คนใช้กันอยู่แล้วเนี่ย คนมักจะมองข้ามไงเสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งหน้านะคะเอ้ยแบบลูกค้าจะจ้างคุณ dev อย่างเงี้ยลูกค้าจะจ้างแบบว่าใช้ service คนแต่ห่วงเรื่องของ ไอ ที Security ของคนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถามใหญ่เลยว่าเออคน implement ยังไงอะช่วงนี้กำลังฮิตใช่ไหมแบบว่าเออบริษัท dev เอ ไอ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะคนมีมาตรฐานเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่ purview dot microsoft dot com compliance feature ค่ะ regulation เนอะนะคะ เอา regulation template กดสร้าง assessment แล้วมันก็จะคอย keep testing ตลอดเวลา มี control ให้คุณแบบว่า เออ ต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้พร้อมวิธีเรียบร้อย เจนรายงานออกมาสวยงามนะคะ